โอ้ยจะตกแต่งบ้านแบบไหนดีนะ เจ้าบ้านสไตล์ไหนดีนะอ้าวอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ idea my home นะครับตอนนี้ผมกำลังเลือกอยู่เลยว่าเอ๊ะจะตกแต่งบ้านแบบไหนดีหรือว่าจะเลือกบ้านสไตล์ไหนดีเอาละครับดูรายการของเราไม่ต้องไปไหนไกลรับรองได้ไอเดียเรื่องเกี่ยวกับบ้านอย่างแน่นอนและช่วงแรกของเรานะครับช่วง Inspire My Home นะครับอย่างที่ค้างกันไว้เรายังอยู่ที่โครงการดีๆนะครับโครงการบุราสิริงามวงวานประชาชื่นนะครับที่โครงการแห่งนี้นี่พี่เมธากำลังรออยู่เขาจะมาแนะนำกันต่อนะครับว่าที่โครงการแห่งนี้นั้นตัวบ้านเป็นรูปแบบยังไงมีการตกแต่งแบบไหนแบ่งเป็นห้องอะไรกันบ้างตอนนี้พี่เมธารออยู่ข้างในแล้วครับ
It's been a hard day's night, and I've been working like a
สวัสดีครับพี่เมธาครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับครั้งที่แล้วนี่เรายังติดกันค้างกันอีกหลายห้องเลยเพราะครั้งที่เราได้คุยเรื่องของครัวไทยเรื่องของ
ครับ ครัวฝรั่งครับ
ครัวฝรั่ง ห้องน้ำต่างๆไปแล้วแต่ว่าผมยังติดใจเรื่องของห้องเล็กๆอีกห้องนึงด้านโน้น
ครับ
จะได้พาคุณผู้ชมไปดูด้วยว่าตรงนี้เป็นห้องอะไรเพราะว่ามันเล็กมากคือจะจะเป็นห้องเก็บของผมก็ว่าไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับ
เออมันคือห้องอะไรครับพี่เล็กๆอย่างนี้
มันเป็นห้องที่เป็นเราเรียกว่าตู้ไฟดีกว่าครับภาษาใช่ไหมก็คือตู้ไฟนะครับ
โอ้ นี่นี่คือจัดวางระบบไฟนี่ได้ชัดเจนแล้วก็ดีมากด้วย
ครับ ครับทุกอย่างก็จะลงมารวมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ควบคุมระบบ
อ๋อ
ของทางบ้านนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่า เอ็ม ดี บี นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่อง ของตัว ห้องนอนนะฮะดูแลพวกอันนี้คือพวกสายอากาศนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือไฟฉุกเฉิน
ครับผม อืม คือแยกกันอย่างชัดเจนเลย
ครับอันนี้เราติดไฟฉุกเฉินให้ด้วยพอไฟดับปุ๊บไฟฉุกเฉินที่เป็นดวงนั้นก็จะทำงานขึ้นมาเอง
ครับผม อ๋อ
ครับ
นี่แตกต่างจากระบบเรียกว่าระบบอืมเขาเรียกว่าระบบไฟรุ่นเก่าๆ
ครับ ครับ
คือระบบไฟรุ่นเก่าจะเป็นแค่กล่องไฟกล่องเดียวมารวมกัน
ครับ
และชอบเห็นวางโชว์กันอยู่ตรงข้างๆมาก
ครับตอนนี้เราก็เอามารวมไว้ตรงนี้
ถือว่าเป็นการจัดเก็บแล้วก็เป็นการลงทุนด้วยเพราะว่าเรามีประตูปิดเปิดเป็นตู้ไฟแบบนี้เลย
ครับ ครับ
อ๋อ นี่แค่เฉพาะชั้นล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันครับว่าจะสวยแล้วก็เก๋ขนาดไหนบ้างนี่ตามมาเลย
ครับ ครับ ครับ
พี่เมธาครับอย่างบ้านหลังนี้นี่การตกแต่งนี่เป็นออกมาเรียกว่าสไตล์ไหนดีครับพี่ครับ
เราเรียกว่าเราเราตั้งชื่อว่า Velvet Dream นะก็คือพยายามจะแต่ง
เวล เวลเลยนะครับพี่
Velvet
Velvet Dream
ครับคือจะแต่งด้วยสไตล์สีที่มันเป็นสีงาช้างสีเทา
อืม
สีน้ำตาลเพื่อให้ดูหรูหราแล้วก็อาจจะมีสสีสันที่เราเบรกขึ้นมานิดหนึ่งครับ
ครับ รู้สึกว่าพออยู่แล้วมันมีความอบอุ่น
ครับแล้วมันก็จะดูกว้างบ้านก็จะดูกว้างครับ
นะครับ อ๋อ
ครับเดี๋ยว
อย่างเรื่องของ wallpaper เองนะครับแล้วก็หลายๆอย่างก็ตามอย่างห้องที่พี่เมธาจะพาไปห้องแรกนี่เป็นห้องอะไรครับ
ครับ ก็เราก็จะ ผมพาไปดูห้องนอนใหญ่ก่อนดีกว่าครับ
ทำไมต้องพามาดูห้องนอนใหญ่ก่อนครับพี่
คือปกติเวลาบ้านคือเจ้าของบ้านเนี่ย
ครับ
เวลาเดินมาดูเนี่ยก็จะดูว่าตัวเองจะอยู่ยังไงดี
อ๋อใช่ห้องของฉันก่อนเลย
ลูกค้าอ่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่
อ๋อ
นะครับ
ความพิเศษของห้องนอนใหญ่ที่นี่จะมีอะไรบ้างครับพี่
ก็จะอยู่ด้านหน้า ก็ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็
อืม
จะมี bay window ที่เราทำไว้สำหรับ
โอ้
ทำให้บ้านดูกว้างขึ้นนะครับ
อืม
อันนี้เป็น bay window อย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆแล้วก็ปิดได้นะครับ
อันนี้คือเป็นสไตล์การตกแต่งด้วยเหมือนกันนี่เดี๋ยวผมรบกวนขอปิดนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อแต่จริงๆนี่นี่ไม่ใช่อุปกรณ์มาตรฐาน
สมมุติว่า อันนี้ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่อุปกรณ์มาตรฐานแต่ว่าหน้าต่างด้านหลังเนี่ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
อืม นี่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ดูอยู่แล้วสามารถอยากจะตกแต่งสไตล์นี้ก็ พี่เมธาไม่ห่วงห้ามใช่ไหมพี่
ได้ครับเชิญเลยครับ
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นบานเฟียมที่ปิดไว้สำหรับเวลาที่เราจะนอนหรือว่าอะไรไม่อยากให้คนข้างนอกเข้ามามองเข้ามาเห็น
อ๋อ ก็เหมือนแยกออกมาเป็นการความเป็นส่วนตัวด้วยนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าอยู่ด้านโน้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ครับผม ห้องน้ำผมต้องแอบเข้าไปดูนิดนึง
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ห้องนอนห้องนอนใหญ่เนี่ยห้องน้ำต้องใหญ่ด้วย
ครับ ก็เชิญครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างกว้าง
อ๋อ ครับ
นะครับ
อืม นี่ โอ้พี่เมธาทำไมที่นี่ผมอยากรบกวนถามเองว่าถ้าเกิดเป็นบ้านเดี่ยวแบบนี้ทำไมเราไม่เอาพวกเรื่องของอ่างอาบน้ำอะไรเข้ามาได้ครับพี่
อ่างอาบน้ำเนี่ยเราทำวิจัยมาแล้วลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เขาก็เลย
แม้แม้กระทั่งบ้านเดี่ยวเองก็ตามเหรอครับ
ไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้น้อยแล้วก็
อ๋อ
เมื่อมันทำให้การจัดฟังก์ชันของบ้านเนี่ยทำได้ยาก
อืม
อย่างเงี้ยคือถ้าสมมติเราใส่
ครับ
อย่างห้องขนาดนี้นะถ้าสมมติเราใส่อ่างอาบน้ำเข้าไปเนี่ยก็จะได้ อ่างอาบน้ำบวกกับ shower ที่เล็ก
ครับ
แต่ถ้าเรายอมไม่เอาอ่างอาบน้ำเราจะได้ shower ที่ใหญ่และใช้งานได้จริงๆนะครับ
อืม แล้วอย่างเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานในห้องน้ำแบบนี้นี่ทางโครงการ
เราให้อย่างนี้เลยครับ
มอบอะไรให้บ้าง แบบนี้ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับนี่คือมาตรฐานนะ
เรื่องของกระจก
ครับอันนี้ก็เป็นครับใช่ครับ
กันแสงกันน้ำ อ๋อ แล้วอย่างเรื่องของประตูนี้ด้วยเหมือนกัน
ด้วยครับอันนี้เป็น shower screen ที่เราให้เป็นมาตรฐานนะ
อ๋อ
แล้วก็ปกติเวลาที่เราออกแบบนะฮะอันนี้เราก็จะทำเป็นที่วาง
ครับ
ของพวกยาสระผมสบู่อะไรไว้ได้เลย
อืม อ๋อออกแบบไว้ให้พร้อมหมดแล้ว
ครับ
ตอนแรกผมคิดว่านี่คือตกแต่งไว้ให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้บริโภค
ไม่ใช่ครับอันนี้มาตรฐานเลยฮะห้องนี้คือมาตรฐานเลย
มาตรฐาน อืมอย่างเรื่องเคาน์เตอร์
มาตรฐานครับอันนี้ก็เราให้ไปอย่างนี้เลย
โอ้โหบุราสิริแสนสิรินี่จะใจดีอะไรขนาดนั้นเนี่ย <laughs> ให้ทุกอย่างเลยเพียงแต่เรื่องของการตกแต่ง
ครับ
ห้องนอนนี่ก็แล้วแต่แต่ว่าการจัดวางเรื่องของฟังก์ชันต่างๆก็คือจะเป็นรูปแบบแบบนี้ลักษณะห้องแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ นี่เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าอันนี้ถือว่าเป็นห้องนอนใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องนอนครับสามห้องนอน
มีสามห้องนอนครับด้านนู้นก็จะเป็นห้องนอนสองกับห้องนอนสามซึ่งจะใช้ห้องน้ำร่วมกันก็คือห้องน้ำห้องนี้ครับ
ครับ อืมแต่ลักษณะของบ้านเดี่ยวนี้เพื่อที่จะให้ห้องนอนกว้างก็ต้องใช้ห้องน้ำร่วม
ครับ
สักหนึ่งห้องใช่ไหมครับอืมแต่ว่าอุปกรณ์มาตรฐานหรือว่าการจัดวาง วัสดุต่างๆเป็นแบบนี้เลย
ก็จะเป็นแบบนี้เลย ครับนี่คือมาตรฐานเลยฮะนี่คืออุปกรณ์มาตรฐานถ้าสังเกตดูดีๆก็คือทุกห้องน้ำเราก็จะต้องมีหน้าต่างที่เป็น
อืม
ที่ระบายอากาศ
ครับงั้นผมแอบถามนิดนึงได้ไหมเรื่องของวอลเปเปอร์
ครับ ครับ
ที่นี่ให้ด้วยป่ะครับ
ที่นี่เป็นวอลเปเปอร์ครับแต่อาจจะไม่ใช่ลายนี้
ให้ด้วยเหรอครับ
ครับ
อ๋อนี่เป็น
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นมาตรฐานอาจจะไม่ใช่ลายแบบนี้
เอ่ออันนี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นไปเรื่องของแอร์เรื่องของวอลเปเปอร์อะไรก็ตามแต่ว่ามาตรฐานก็คืออย่างที่เห็นเรื่องของห้องน้ำต่างๆสุขภัณฑ์ต่างๆให้เหมือนที่เราเห็นหมดทุกอย่างเมื่อสักครู่
แต่ว่าเป็นวอลเปเปอร์ ครับครับ ครับ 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 ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
ครับ
สองกับสามอันนี้เรียกว่าห้องนอนสอง
อ๋อห้องนอนสองนะครับ
ครับ
ก็คง
สำหรับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คงเหมาะ อืม อ่าก็อย่างกระทัดรัดดีแต่ว่าชอบอย่างหนึ่งคือทุกห้องห้องนอนเนี่ยจะเน้นในเรื่องของช่องแสงด้วย
ครับ
มันความสุขแสงสว่าง
ครับ
ทำไมเราถึงเน้นเรื่องของความเรื่องของแสงมากขนาดนี้ครับ
คือคือการอยู่บ้านเนี่ยนะฮะคือเราเราพยายามจะให้ ลูกลูกบ้านคือคนเลือกอยู่บ้านเดี่ยวเนี่ยเขาอยากสัมผัสธรรมชาติ
ครับ อืม
มันก็คือแสงนะฮะบ้านเดี่ยวเนี่ยได้เปรียบกว่าทาวน์เฮาส์ตรงที่มีเส้นรอบรูปที่เยอะกว่าสามารถใส่หน้าต่างอะไรได้
ครับผม อืม
ค่อนข้างคือทุกห้องสามารถ มีรับแสงรับถ่ายเทอากาศได้เหมือนกัน
อืมและชอบอยู่อย่างหนึ่งอย่างที่พี่เมธาบอกตั้งแต่แรกว่าที่โครงการบุราสิริแห่งนี้เนี่ย ตรงกลางหรือว่าตรงส่วนตัดของถนนเองก็ตามหรือว่ารอบๆก็ตามเนี่ยจะมีในส่วนของคำว่าสวนอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
อย่างตรงนี้นี่คือมองออกไปก็จะเห็นต้นไม้ที่ทางโครงการนั้นจัดวางไว้อย่างเป็นระบบเลย
ใช่ครับ ครับ
อ่า นี่ถือว่าเป็นความตั้งใจในเรื่องของอให้ผู้อยู่อาศัยได้สัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงกันอืม
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง
ครับ
น่าสนใจไม่แพ้กัน
ครับ
เป็นห้องสำหรับครอบครัวที่มีลูกชายหรือลูกสาวก็ได้
ต้องเรียนว่า สองห้องนี้ขนาดเท่ากันเลยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้
อ๋อ
bay window คือถ้าเป็นปกติทั่วๆไปเขาอาจจะทำห้องกันแค่นี้
ครับ เออใช่ครับ
แต่ของเราเนี่ยทำให้ยื่นออกไปหน่อยนึงเพื่อให้ห้องดูกว้างขึ้น แล้วก็มีมี
อ๋อ
การใช้งาน ได้จริง
แต่อันนี้ ไม่ใช่อุปกรณ์มาตรฐานแน่ๆในการตกแต่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหแสนสิริผมขอแบบนี้ได้ไหม <laughs> จริงๆถ้าหากว่าคนที่อยู่อาศัยเองมาดูแล้วบอกว่าผมชอบสไตล์การตกแต่งแบบนี้ ขอคำแนะนำจากทางแสนสิริเองได้ไหมครับจากโครงการบุรสิริเองได้
ได้ครับได้ครับขอคำแนะนำได้แต่ว่าก็คงต้องไปคุยกับผู้รับเหมาก่อสร้างอะไรเอง
อืม ครับเพราะตรงตรงจุดนี้ถือว่าทางบุรสิริก็ออกแบบได้อย่างลงตัวอยู่แล้ว
ครับ
น่าจะเป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วมีห้องที่น่าสนใจมากที่เดินผ่านมาเมื่อสักครู่จะเป็นโซนมุมเล็กๆมุมหนึ่ง
ครับ ครับ
ตรงจุดนั้นนี่เราต้องการออกแบบมาไว้ไว้ทำไมครับ
อันนี้เป็นห้องพักผ่อนนะครับ
อืม
คือ อันนี้เป็นเป็นการใช้งานในลักษณะเป็นเหมือนเหมือนห้องพักผ่อนสำหรับครอบครัว
ครับ ครับผม
เวลา
อ๋อ
เย็นๆหรือกลางคืนก็มานั่งดูทีวีหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
อืมพื้นที่ขนาดนี้นี่คือจุดประสงค์เราต้องการให้เป็นห้องพักผ่อนอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ห้องห้องเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยเราอยากให้เป็นห้องพักผ่อนจริงๆแต่ถ้า
ครับ
จำเป็นจริงๆจะทำเป็นห้องนอนก็ยังพอจะทำได้
อ๋อก็แค่เพียงแค่คุยกับผู้รับเหมาแล้วก็กั้น
กั้นก็ต้องกั้นห้องครับ
อืม
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ตรงนี้ก็ประมาณสิบตารางเมตรแล้วครับผมว่า
อ๋อ แล้วอย่างอีกเรื่องหนึ่งคือผมอยากจะถามมากเลยเรื่องของระเบียงห้องต่างๆทำไมเราเราไม่สามารถมีระเบียงไว้ตามแบบว่าห้องนอนใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ได้ทำไมเราต้องจงใจออกแบบมาเพื่อมีระเบียงอยู่ตรงจุดนี้ครับ
ครับ บางทีเป็นเรื่องของเราเรียกว่าหน้าตาบ้านนะครับ
อืม
พอเราจับ ห้องพักผ่อนไว้ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็คือเป็นระเบียง
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมุติว่าลองลองดูตรงนั้นนะสมมติว่าเราเราทำห้อง
ครับ
ห้องนอนใหญ่ให้มีระเบียง มันก็จะกลายเป็น ออกมาเรียบเหมือนกันหมด
อ๋อ
หน้าตาบ้านก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
ฮะมันก็จะจะเป็นลักษณะที่เราต้องต้องเลือกว่าเราจะเอาไว้ตรงไหน
ให้บ้านมีมิติเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของโครงการที่บุรสิริขอเน้นย้ำอีกสักครั้งได้ไหมครับว่าตอนนี้มีอยู่ที่ไหนบ้างของโครงการบุรสิริเอง
บุราสิริ อันแรกอยู่ที่สนามบินน้ำแต่ว่าขายหมดไปแล้วนะฮะอันนั้นปิดโครงการไปแล้วอันที่สองที่ยังอันนี้ยังมีขายอยู่ก็คือบุราสิริอ่อนนุชบางนา
ครับ โอ้ยตายแล้ว ครับ ยังมีอยู่ครับ
มีอยู่ครับแล้วก็อันนี้ก็คือบุราสิริงามวงศ์วานประชาชื่น
ซึ่งยังยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ยังมีว่างอยู่
ยังมีว่างอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์การตกแต่งหรือว่ารูปแบบของสาธารณูปโภคหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับก็น่าจะเป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่เมธาเป็นอย่างมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
They ask me how I knew my true love was true. I of course reply, Something here inside.